วายเสียวขานุ่มกะ ขาดังมักเลื่อนไปค่ะเนาะ มันได้ยาวๆค่ะ เห็นมาตัวลาย ห่อมันครับมันนะ อ่าหมาก็รู้อย่างน้าค่ะนะ นี่ฮะ ถึงข้าวห่อมันเอาค่ะนะ เดี๋ยวถงมาห่อ เนี่ย อ่ากว้างแล้วค่ะนะ เปิดกันเลยพี่น้อง ดูดูครับ พวงใหญ่มากครับ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการห่อนะครับ ก็เหมือนเก่าฮะ ใจคนไหลในการขึ้นเหมือนเก่าใช้บันไดขึ้นนะครับ เนี่ย บางคนก็ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคนเดียวนะเดี๋ยวพาว่าผมไม่ทำงานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไหนกันนะ ไหนกันไหนกัน ไหนกันได้ อ่าในขนย ขึ้นหยับขึ้นเย็นเขาได้ ไม่เคยห้องให้เขาได้ <laughs> มือนมก็ขันเจอเขาเนาะ หยับไรกัมมาครับไม่ในใครยังไง
ก็ไหนก็ได้ห้องหยาบก็ไหนบ้า
นะฮะ
หยาบก็แล้วค่ะ
ในขนย ก็ต้นต้นก็เตี้ยวเขาได้ หอกไอ้ในกันนะ ในขยังทำพองก็ จึงวางขนาดข้าได้ป้อมไปได้คลิปเลยครับเหตุการณ์ขนาด <laughs> เอาบรรยากาศในสวนครับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ครับด้านหลัง ห่อเสร็จเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูนะครับ เอาค่ะไว้เขาขาห่อเย้าไหน ก็จะได้หน้าตาตัวนี้ค่ะนะ ดูนะครับตัวครับห้าโลไม่นะพี่น้องครับ อ่าค่ะนี่เป็นน้องห่อเย้าเสียชา เย้ายาวค่ะ สามต้น ตามมันได้ นี่ก็ได้เย้าสองต้นสามต้นแขนเอาค่ะหนึ่งห้างค่ะนะ หนึ่งวันหนึ่งใจของค่ะ ตัวนั้นมี ซาวซาวจันนี่ค่ะนะซาวปุกนี่ค่ะนะ อ่าแล้วมันก็หอยนะครับ ก็หลังจากที่ห่อเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับที่ยังไม่ได้ห่อ นี่นะครับ บรรยากาศในสวนครับอันนี้สวนแรกนะครับ เพิ่งจะเริ่มมาห่อวันนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปในวันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ